นานแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ยัง มีอะไรจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุกจิกกันอยู่อย่างลึกซึ้งด้วย ถ้าขืนปล่อยทิ้งไว้นานๆแบบนี้ หนูจะเสียเปรียบเปล่าๆนะคะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่ค่ะเพราะโสมก็ไม่ได้คิดว่าจะเสียเปรียบอะไร แล้วเรื่องแต่งงานเนี่ยนะคะโสมก็คิดว่าน่าจะให้คุณหมอเนี่ยเขาพร้อมกว่านี้อีกหน่อยนะคะ
โอ้ยอะไรกันคะ แม่ว่าตะวัดของแม่น่ะเขาพร้อมที่จะแต่งกับหนูโสมเสมอเลยนะจ๊ะ
อุ้ยไม่จริงหรอมั้งคะคุณแม่ค่ะคนที่มีหนี้สินตั้ง20 ล้านน่ะเหรอคะพร้อมที่จะแต่งงาน
หนูโสม ก็ไหนๆหนูก็รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว แล้วหนูไม่คิดที่จะหาทางช่วยเหลือว่าที่สามีบ้างเลยเหรอคะ
สามีน่ะอาจจะใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องหนี้สินอะไรนี่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรกันนี่คะ
เอ๊ะ นี่ พูดแบบนี้หมายความว่าไง หมายความว่าอยากจะได้ตะวัดแต่ตัวเท่านั้นใช่ไหม โอ้โหเห็นกันได้จริงๆเลยนะ เค็มกันทั้งพ่อทั้งลูกไม่มีผิดเลย ก็ดี ถ้าอย่างนั้นก็อย่าหวังว่าจะได้ตะวัดลูกชายของฉันไป
อุ้ยตายแล้วคุณแม่ค่ะไอ้เรื่องได้นี่มันได้กันมานานแล้วนะคะแต่ไอ้ที่คุณแม่พูดบอกว่าโสมนะเห็นแกได้มันไม่ถูกต้องนะคะคุณแม่ คุณแม่ค่ะนี่ค่ะกระจกคุณแม่ลองส่องตัวเองดูสิคะว่าใครเนี่ยเห็นแกได้มากกว่าใคร แล้ว คุณแม่ก็คอยดูด้วยนะคะว่า คุณหมอเนี่ยเขาจะเชื่อคุณแม่หรือว่าคุณหมอเนี่ยเขาจะเชื่อเมียอุ๊ยไม่ใช่สิคะจะเชื่อสมมิกามากกว่ากันขอตัวนะคะ อาจารย์ค่ะพร้อมแล้วค่ะอาจารย์ โอ้หายเหนื่อยแล้วค่ะ
20 ล้าน เงินต้องมากมายขนาดนั้น เยนุชคงไม่ยอมง่ายๆหรอกค่ะเยนุชน่ะกลายเป็นคนเด็ดขาดออกจะตายไป แล้วอีกอย่างยิ่งเป็นเรื่องผลประโยชน์ของบริษัทด้วยแล้วดิฉันน่ะไม่อยากจะเข้าไปยุ่มย่ามหรอกนะคะ
แต่คุณพี่ขา แม่ลูกกันขอร้องกันได้มั้งคะ
นี่ดิฉันหนักใจจริงๆนะคะเนี่ย
คุณพี่ก็เป็นซะอย่างเงี้ยแหละกลัวกันขนาดนี้ยายนุชมันถึงก้าวร้าวขึ้นทุกวัน วันก่อนนะคะคุณพี่ไล่นันออกจากห้องทำงานค่ะ
ตายจริงยายนุชน่ะเหรอคะไล่คุณนัน
จริงค่ะคุณพี่ก็นันไปเตือนแกด้วยความหวังดีเรื่องนายชยาให้แกวางตัวให้ดีไม่งั้นก็ไปเป็นที่ครหาแกคงโกรธหรือไปจี้ใจดำมันก็ไม่รู้ไล่นันอย่างกับหมูอย่างกับหมานะคะ โอ้ยตายแล้วคุณพี่นันว่าคุณพี่เนี่ยนะคะต้องเตือนลูกบ้างนะคะคุณพี่
คุณอาคะ เราพูดกันรู้เรื่องแล้วไม่ใช่เหรอคะ
รู้เรื่อง เรื่องอะไรจ๊ะ เรื่องเรากับนายชยาน่ะเหรอ
พอเถอะค่ะคุณอา มันเป็นเรื่องส่วนตัวของนุช
อ้าว แต่ว่าเรากำลังทำให้วงตระกูลนี่มัวหมองนะจ๊ะ
มัวหมองตรงไหนคะ นุชไม่เห็นว่าการที่นุชจะรักกับอาชญาเป็นเรื่องเสื่อมเสียเลย
ยายนุช
เห็นไหมคะคุณพี่ เห็นแววบัดสีที่จะเกิดขึ้นกับตระกูลเราหรือยังคะ
คุณแม่คะนุชว่านะคะ เราคุยเรื่องนี้กันสองคนตามประสาแม่ลูกดีไหมคะ
อุ้ย นี่ แกไล่ฉันเป็นหนที่สองแล้วนะ
ค่ะ แต่ถ้าพูดไม่รู้เรื่องนะคะ อาจจะมีคนที่สาม
ยายนุช
โอ๊ยตายแล้ว ตายตายตาย ไม่น่ามาเกิดร่วมตระกูลเดียวกันเลย นั่นลาแล้วค่ะคุณพี่
ของนุชค่ะ
นี่ยายนุชทำไมเดี๋ยวนี้ลูกของแม่เนี่ยกลายเป็นคนก้าวร้าวอย่างนี้คะเนี่ยฮะ นี่แล้วเรื่องคุณชยากรว่ายังไง
คุณแม่คะ ก็นุชรำคาญนี่คะนุชก็เลยพูดไปอย่างนั้นล่ะค่ะ สำหรับอาชญาน่ะ นุชก็รักเหมือนที่หลานรักอาไงคะ
แต่แม่น่ะก็อยากจะให้หนูน่ะระวังตัวไว้บ้างนะลูกนะเพราะการแสดงออกบางอย่างของเราเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้คนอื่นน่ะเข้าใจเราผิดก็ได้นะคะ
คนอื่นเข้าใจผิด แต่แม่เข้าใจนุชคนเดียวก็พอแล้วนี่
โอ๊ยไม่ต้องรำคาญ ตวัด แม่มีอะไรจะคุยด้วยหน่อยนะจ๊ะ
ครับ
น้ำค่ะ จะคุยธุระกันน่ะจะไปไหนก็ไปสิ ไปไหนคะก็ไปที่ชอบที่ชอบที่เคยไปน่ะไปสิค่ะ จะบ้าตายนี่ตวัด แม่มีธุระสำคัญอยากจะคุยกับลูกนะจ๊ะ
ครับ
แม่อยากจะให้ลูกน่ะแต่งงานกับโสมิกาเขาเร็วๆหน่อย
ทำไมจู่ๆแม่ถึงอยากให้ผมแต่งงานครับ แล้วผมเองกับโสมเราก็ยังไม่รู้จักกันดีพอเลยนะครับ
อย่างนี้ยังไม่รู้จักกันดีพออีกเหรอ แม่โสมิกานะวิ่งขึ้นไปอุ้ยทำความรู้จักกันในห้องถึงขนาดนั้นแล้วน่ะ นี่แกคงยังไม่รู้นะสิว่าแม่น่ะมีหนี้สินท่วมหัวไปหมดแล้ว บ้านช่องก็กำลังจะโดนยึด วิ่งเต้นหาใครก็ไม่ได้เลยไม่รู้จะพึ่งพาใครที่ไหนอีกแล้วน่ะ
หนี้อะไรครับ นี่ เราเป็นหนี้ใครเมื่อไหร่ครับแม่
ก็หนี้ที่ส่งเสียแกเรียนเมืองนอกไงล่ะ รู้หรือเปล่าพ่อตายนะไม่ได้ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้เลยแม่เหนื่อยอยู่คนเดียวลำบากคนเดียว
แล้วทำไมแม่ไม่เคยเล่าให้ผมฟังล่ะครับ
ก็แม่ไม่อยากจะบอกให้วัดรู้เพราะแม่กลัวว่าวัดจะไม่สบายใจ แล้วมันจะส่งผลกระทบไปถึงการเล่าเรียนของลูกนะสิจ๊ะ
นี่เราเป็นหนี้ใครอยู่เท่าไหร่ครับ
มันก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่หรอกมันแค่20 ล้านไม่รวมดอกเบี้ยเท่านั้นเองอะลูก
อยากคมตา
ขอผ่อนผันกับเขาไปแล้วน่ะแต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ คุณนันทพลน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ยายลูกสาวเขาน่ะเค็มซะยิ่งกว่าดีเกลืออีก แม่ถึงอยากให้แกรีบแต่งงานกับแม่โสมิกาเขายังไงล่ะ
คุณแม่ครับ คุณแม่หมายความว่าจะให้โสมิกามาใช้หนี้แทนเราเหรอครับ ผมรับไม่ได้ครับ
รับไม่ได้เหรอ แล้วอะไรล่ะที่แกจะรับได้น่ะ บ้านช่องที่จะถูกยึดไปใช่ไหม บ้านที่พ่ออุตส่าห์สร้างมาด้วยน้ำมือของพ่อเองเนี่ยกำลังจะถูกทำลายไป แม่ได้ข่าวมานะ ว่ายายลูกสาวเนี่ยจะทุบบ้านของเราทิ้งแล้วก็เอาไปทำคอนโด ลูกจ๋า แม่ทนไม่ได้จริงๆนะ ที่จะเห็นบ้านที่พ่อแม่ลูกอยู่กันอย่างมีความสุขเนี่ย ถูกทำลายลงไป
แล้วทำไมตอนที่คุณพ่อเสียใหม่ๆแม่ไม่ได้ผมกลับมาล่ะครับ ทำไมไม่เล่าอะไรให้ผมทราบเลย
ก็ตอนนั้นลูกเรียนใกล้จะจบอยู่แล้ว อนาคตก็กำลังจะรุ่งโรจน์ จะให้แม่ตัดอนาคตของลูกได้ยังไงกัน แม่ไม่ใช่แม่ที่ใจยักษ์ใจมารแบบนั้นหรอก ลูกจ๋าฟังแม่นะ แม่เป็นผู้หญิงตัวคนเดียว แม่จะทำอะไรได้นอกจากไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเลี้ยงลูก แม่ทำอย่างนี้แม่ผิดเหรอ วัดบอกแม่สิว่าแม่ผิด
ไม่ผิดครับ แม่ไม่ผิดครับ ไม่มีใครผิดนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ครับ ไม่ใช่ให้ผมต้องเป็นผู้ชายขายตัวครับ
ลูกพูดคำนี้กับแม่ได้ยังไง ทำไมทำร้ายจิตใจแม่อย่างเงี้ย
แม่รักลูกยิ่งกว่าอะไร คลอดลูกออกมาแม่ก็ทนุถนอมเลี้ยงดูยิ่งกว่าไข่ในหิน ส่งเสียให้เราเรียนอย่างดี แต่ถ้าลูกจะพูดคำนี้ว่าเป็นพ่อแม่ที่ทำให้ลูกต้องไปขายตัวแล้วก็ ทุกอย่างเลิกไป ให้มันจบสิ้นให้เขายึดไปให้หมดเลย แม่ขอโทษแม่ไม่ดีเอง ให้เขายึดไปต่อจากนี้แม่จะไปนอนวัด ชมวง ชมวงวันนี้เก็บข้าวของจะได้หมดเลยนะฉันจะไปจากนี่วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้ด้วย
แม่ครับ
ชมวง